เปิดตัวหุ่นยนต์ Mornine หุ่นยนต์ไบโอนิคเดินได้ครั้งแรกของโลก เติมเต็มระบบนิเวศการขับขี่ด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคต เผยโฉมกันมาแล้วนะคะกับเทคโนโลยียนตรกรรมใหม่ๆ สุดทึ่งในคอนเซปต์ผลิตภัณฑ์ใหม่ เทคโนโลยีใหม่ และระบบนิเวศใหม่ นั่นก็คือหุ่นยนต์ Mornine หุ่นยนต์ไบโอนิคเดินได้ครั้งแรกของโลก ซึ่ง Mornine เนี่ยนะคะเป็นหุ่นยนต์ที่พัฒนาโดย Chery Automobile บริษัทแม่ของ Omoda และ Jaecoo ที่ร่วมมือกับพันธมิตร เอ ไอ Moca นั่นเอง โดย Mornine เนี่ยนะคะเป็นหุ่นยนต์สองเท้าอัจฉริยะ ที่เรียกได้ว่าเสมือนมนุษย์จริงๆ ขับเคลื่อนได้โดยใช้พลังงานไฟฟ้า ผลิตจากวัสดุเลียนแบบธรรมชาติ หรือ Biomimetic เพื่อให้มีความใกล้เคียงมนุษย์ในยุคดิจิทัลมากยิ่งขึ้น เจ้า Mornine เนี่ยก็เลยได้ใช้กลยุทธ์ของ three Step นั่นเองค่ะ ในการเพิ่มศักยภาพทางเทคโนโลยี เพิ่มฟังก์ชันการทำงานที่หลากหลาย รวมไปถึงการเปลี่ยนผ่านสู่การขายและบริการอัจฉริยะ และนอกจากนี้นะคะ หุ่นยนต์ Mornine เนี่ยยังเพิ่มประสิทธิภาพในสถานการณ์เฉพาะได้ เพื่อตอบสนองความต้องการให้ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ